หมื่นสองพันเหรอพ่อมีโตต้นไหนแม่นบ่ต้นนั้นแม่นบ่ ต้นไหนก็แม่น ต้นนี้ตัวเดียวเนาะหมื่นสอง เนี่ยนี่คือสีหยังเนี่ยมันสีบ่เหลียวเนาะ โอ้ยโทรศัพท์
สองยังรถอยู่
หมื่นสองจังได้หมื่น
สามสิบห้าร้อย
งัวราคาหมื่นสองครับพี่น้อง หมื่นสองพันบาท แม่มันแม่สาวหรือหรือแม่แยกลูก
สมได้สองเดือนกว่า
โอ้สมเรียบร้อยสองเดือนกว่าเนาะสมตัวบ่ สมโตบ่ หมื่นสองเด้อพี่น้องเพิ่นว่าสมแล้วเด้อครับผมพอพองวดอยู่บ้านไหน
เราจะปวด
ฮะเราเสือโก้ พอมีเลขโทรศัพท์บ่ ใส่ไหมผมไม่แล้ว
บ่ได้ถือ
ฮะ
บ่ได้ถือ
บ่ได้ถือ ผู้เฒ่าเด้อหมื่นสองตัวนี้ครับพี่น้องเพิ่นบ่มีโทรศัพท์ บ่ได้เสียกันเด้อพี่น้องประมาณนี้ครับเพิ่นสมได้สองเดือนกว่า เพิ่นบ่มีโทรศัพท์ครับพออีพอเรามีโทรศัพท์ งัวเลี้ยงหลายเด้อมื้อนี้ครับ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ ผมย่างหางัวผูมันบ่มีงัวครับวะ เบิ่งติล่ะสุเทื่อเด้มันสุเทื่อเด้มันสิสิมีมีหม้องไว้หม้องนี้มันเขาขายหมดเขาว่าซั่น เดี๋ยวเบิ่งตัวนี้ก่อน ตัวนี้แปด ตัวนี้แปดพันแปด หกพันแปดแปดพันแปดหกพันแปด ตัวนั้นหกแปด อันนี้เขาเรียกว่าสายขุนพี่น้องเอาไปขุนเอาไปขุนเอาไปเลี้ยงกันเอา สายขุนสายขุน กล่องก็มืดไปเรื่อยไปนี้ ตัวนี้มันแตกพี่น้องก็จะงวดเตะบ่เป็นเรื่องเลยตัวนี้ผม ไปทวนเทียบเอาเด้อพี่น้องครับ จะอยู่ไทยเห็นหลายตอนเอา ตัวอีอีตัวนี้อีขาวนี่หกแปดตัวนี้แปดแปด ตัวนี้ก็หกแปดนะพอเนาะ อีดำมาหลายพันอีดำอ่ะ
อีดำของเพิ่นพุ่น
อ๋อ
เป็นสองสามพันพุ่นบ่
โอ้ของยายนั่งอยู่เนาะ พอง่วงมาได้ใส่นี่
สีใหม่
สีใหม่พอมีเลขโทรศัพท์บ่ใส่มาเบิ่ง
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
เจ็ดสองเจ็ด
เจ็ดสองเจ็ด
สองเก้าศูนย์สอง
สองเก้าศูนย์สองลักแปดเท่านั้นพี่น้องหกแปดแปดแปด ตัวนี้หกตัวนี้ก็แปดแปดบ่ หกแปดอ๋อ
แปดสองตัว
แปดสองตัวเอางวดสีมึงใหม่ ครับผม สายขุนสายเลี้ยงพี่น้องครับ
นี่ก็ได้ตัวนี้เก้าพัน
แม่สาวหน่อยเนาะ เอาตัวต่อไปเก่าของพ่อมึงพ่อสีมึงใหม่ล่ะตัวนี้เก้าพัน วัวไทยอุ้ยตัวนี้ยาวว่ะตัวนี้แม่พันธุ์อะไรอยู่ได้มั้ย เก้าพันตัวนี้เอาเก้าพัน จะได้ทั่วมากครับผม
เอาไปที่มาไป
<laughs> <laughs> ใส่เป็นต่อตัวใดกันอยู่ โอ้งัวอยากหลบไปเนี่ย โอ้ย อ้ออแออแอเลยเนาะ จุ้งย่างนี้เลยเว้ยนั่น เอาเบิ่งแล้วกันพี่น้องครับค่อยๆไปเรื่อยๆได้จะแก้ไปเรื่อยๆใส่มีเวลาหมดมือแล้ววันนี้ โอ้บ่หมื่นเลย ต่อตัวนี้กันอยู่เว้ย ตัวนี้งามอยู่ แน่แน่แน่ลีลาจัดโซ่โซ่เลยเว้ย เมียลูกเก่าพัน
ว่าไรครับมาดูครับ จัดการมันครับจัดการ
แม่ลูกเก่าพันว่าซั่น
ลูกว่านั่นบ่มันบ่ได้เสียนอนสามพันหาขายบ่ได้ดี สี่พันสองเนาะ หัว มันแน่นี่ไหน มันเฮ็ดบ่ได้ ได้ล่ะให้ลูกเลยบ่ เก้าพัน แปดพันแปด
เอาสิยังไงมันคุยยากเอาเกียรหา
อ่ะ เดี๋ยวหามาดูครับ
บ่รู้หรอกเจ้า
ดีครับรู้ดี
เออ
ลูกมันยักบาท
ลูกมันลูกตัวผู้หน่อยเอ้าตอนอยู่ มันตัวแดงกันเลย อุ้ยตัวนี้แม่ จนแสบตาเลยว่าตัวนี้วะ โอ้เพิ่นขายแล้ววะเนี่ย สีดสีเรียบร้อยแล้ว สีดเขาขาวๆจะได้ขายแล้วแต่ว่าบ่บ่ฮู้ว่าขายเท่าใดได้ โอ้งัวมื้อนี้ก็พออยู่เด้พี่น้องมื้อนี้เขาซื้องัวอยู่ในงัวมันบ่บ่ลงเติบเลยล่ะ ตัวนี้เพิ่นซื้อเด้อพี่น้องผมบ่ได้ถามราคาให้เด้ อู้แต่ว่าลูกติล่ะ ป๊าดแม่มึงไง ลูกนี่ จนแสบตาเลยลูกพริกอาจจะเป็นลูกพริกแดงวะตัวนี้วะ ตัวนี้ แปดพันแปด มันตอนอยู่นี่ เอ้า บ่ไปรบกวนเพิ่นเอาผิดเพิ่นตอนอยู่ราคาส่ำนี้ครับแม่ลูกบ่ถึงฮอดบ่ถึงฮอดหมื่นน่ะ โอ้ตัวนี้สวยว่ะ มาตัวต่อไปไปที่นี่ครับ มื้อนี้เบาเบาบางเนาะนี่เนาะเขาเขาซื้อมาเด้อเนาะนี่ซื้อเขาของมาแล้วเขาว่า เขาซื้อเขาของมาเด้อพี่น้องแต่ก่อนได้สิมีหม้องยืนแถวนี้ แน่นเอียดเลยนี่ เอ้าเท่าใดอ้าย ยี่สิบแปดแม่ลูกลูก แน่นบักใดมาต่ออะไรมานั่น
หมื่นสามพันห้า
เอา
ถ้าแม่มันนั่นเขาให้หมื่นสี่พันห้าแล้ว
มันต่อบักเหยียบมันต่ออยู่
พูดเอาความ
โอ้ยตัวนี้งามเลยพี่น้องเด้อแม่นี่เป็นงัวไทยกลางไงลูกนี่แจ่มเลยเนาะบ่เวียดมันให้หลายไปเนี่ยมันยังมาเมื่อกี้
สองหมื่น
โอ้ สรุปเจ้าสองสองหมื่นแปดหน่อยเนาะเอาเอาเบอร์มาใส่ก่อนเร็ว เอาเหล็กมาใส่ก่อน
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เจ็ดสี่
ศูนย์เจ็ดสี่
เก้าศูนย์เก้าแปด
เก้าศูนย์เก้าแปด สองหมื่นแปดเด้อพี่น้องโทรมาต่อเอามูลูมันเท่าไหร่เอาแหลมยางรถ
เนี่ยครับลูกมัน
ลูกมันหมื่นสามบ่
ครับ
ลูกหมื่นสามเด้อตัวนี้แยกได้พี่น้องครับ ถ้ามือนี้งัวเลี้ยงขายดีเนาะพี่น้องเขาซื้องัวเลี้ยงเนาะ มันต้องมีงัวให้ขายจังได๋มันซื้อมาแตงัวมาแต่ว่าแต่ไม่
ซื้อวัตถุง่วงเนาะ
เออซื้อมาแตงัวนี่พี่น้องเพราะว่ามันเบิ่งที่ล่ะ อุ้ย เฮ็ดอิ่มซิมเลยบัดเนี่ย ตัวใหญ่บ่มีอีกเนาะตัวนี้เนาะ
ตัวนี้
เอามีอีกตัวหนึงเอาลูกๆ
แล้วเขาอันพันเดียวไม่ได้คนไหนสองปัญหาบ่ เขาไหนเจ้าซื้อรถเอา บอกก็รถพวกขายก็ขายเอา
มา
ตัวไหนพวกขันมันขาดทุนหลายพวกขายแล้ว
ได้ขายบ่เมื่อวานเรียบร้อย ขายในสนามบ่ นั่นสวัสดีครับผมโอ้ยทีมงานเอฟซี
หน้านี่อยู่ที่ตามด้วยเดียวดิ
เอฟ ซี ขอบคุณมาก
<laughs> เจอบ่ได้กดให้เลย
ตลาดกดแหน่กดแชร์นำ
กดให้กดกดแชร์มันคือกด
กดแชร์กดถูกใจก็ได้
เยี่ยมบ่ ถูกใจเนาะ
ใครมาได้ก็กดแชร์เข้าไปเลยกดตรง YouTube Facebook กันล่ะ
ก่อยก่อยเมืองช่วงนึงเนี่ยเจ้าเจ้าว่าหยังก็อยู่ทุกพ่อบ่ได้ว่าขอโทษขอโทษครับนั่นบอกนั้นมันหยังน่ะ
ฮะ
ที่จะว่ามันจะไปซุ่นขา
น่าจะหาร้อยบ่ เอาไปขายอยู่สมปอยเบิร์ดไร่สองหมื่นสองก็นี่ได้หน่อยก็นี่
เอาเบิ่งจะละแม่ลูกลูกแม่สองหมื่นกับห้าร้อยเบิ่งจะละพอเอาว่าซั่น สองหมื่นกับห้าร้อย
ซื้อเลี้ยงบ่มีเนาะแต่แม่มีคนซื้อเลี้ยง
ตัวต่อไปพี่น้องตัวต่อไป เบิ่งพี่น้องงัวสองหมื่นกับห้าร้อยแม่ลูกงามว่าซั่นเนาะ เบิ่งทีละ เบิ่งทีละน้ำรางเราบ่ได้ขายเป็นเมฆ งัวไทยกลาง โอ้นี่เก็บไว้เลยสิบบาทได้แม่นบ่นะ สองหมื่นกับห้าร้อยเด้อ ทีมงานเฮานี่แหละครับผม อ้าลูกเราจำดีว่ะ ลูกเราจำดีว่ะตัวนี้วะลูกนี่ประมาณห้าหกเดือนกว่าๆ บ่เกินลูกลูกมันจักเดือนอะไร ลูกมันจักเดือนแล้วปกติลูกมันจักเดือน
ลูกมันสิเข้าสามเดือนแล้ว
สามเดือนบ่ แม่สี่สิบกว่าลูกลูกสามเดือนกว่าๆประมาณ แม่ลูกลูกแม่ มาใส่เหล็กมาอีกรอบหนึ่งแล้ว ดู ใส่เหล็กมาอีกรอบหนึ่ง
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เจ็ดสี่
ศูนย์เจ็ดสี่
เก้าศูนย์เก้าแปด
เก้าศูนย์เก้าแปดสองหมื่นกับห้าร้อยมองขายกัน ใต้นั่นเนี่ยบ่บ่ ตอนนี้
ครับห้องเสาหา
มองขายมองเอาเงินเลยพี่น้องเด้อจะ โทรมาเอา ลูกแม่แม่ลูกลูกแม่ ไป อาดมาที่นี่ เออมาเบิ่งทางท้ายตลาดทางตะการ ตัวนี้มันท้ายแล้วเมื่อกี้ อาดงัวครับยังหลายอยู่เลยพี่น้องเด้อ อุ้ยตัวนี้สวยวะเอาตัวนี้ก่อนเด้องัวเลี้ยง บ้า หลายตัวว่ามันนี่ว่าจะทายอย่างไรวะเนี่ยวะ เอาตัวต่อไปอุ้ยถือแดดเนาะ
เออตัวนี้หมื่นสี่พันห้า
ถือแดดแห้งแต่แห้งแต่สีสีนี่ปุ้ยหมื่นสี่พันห้าเบิ่งพี่น้องงัวราคาหมื่นสี่ แต่ก่อนตัวนี้กับ คัก เด้อเบิ่งเด้อ หมื่นสี่พันห้า จนแสบตาเลยพี่น้องมึงนะ เอา แม่สาวน้อยๆเออตัวนี้หมื่นสี่พันห้าร้อยบาท เปิดตัวต่อไปมามามา เอ้ยเหยียบกับระเบิด <laughs> เจ็บเลย เอาตายง่วงบ่ต้องห่วงพี่น้องครับเกือบนี่ขาดไปแล้วจะเกือบหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทตัวแรกครับตัวแรกเด้อไปตัวต่อไปครับมันได้จักเดือนตัวนี้อุ้ยได้จักเดือนตัวนี้จักเดือนละ
ตัวนี้ปีพอดีครับ
ตัวนี้
ปี
ปีเนาะอ่าตัวนี้ตัวนี้เท่าไหร่ครับเปิด
หมื่นสามพันห้าครับ
หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาทตัวต่อไปอ่าเชิดนานได้ลูกสูงเมตรสามสิบบวกบวก ไอ้ตัวนี้ตัวแดงเมื่อกี้เมตรสี่สิบเด้อ ตัวนี้หมื่นเท่าไหร่เอาตัวนี้
สามพันห้าครับ
ย้อนลงมาหาร้อยเนาะเออเอาอีไล่ไล่ไล่ไปไหนไล่ขายไปแล้ว
ไล่ขายแล้ว
ขายไปแล้ว งวดตะการเนาะ ไซเบอร์ตัวนี้แม่นบ่แม่ลูกตัวนี้บ่ขายไปแล้ว
ขายแล้วครับ
เอาใส่ไซเบอร์มาให้ผมเร็ว
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
เก้าสองสาม
เก้าสองสาม
หกสองหนึ่งสามครับ
หกสองหนึ่งสามอุ้ยตัวนี้มือมือนี่ขายมือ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 นี่พ่อพ่อหมาอยู่เนาะมือนี่เนาะเขาซื้อกันมือนี้พี่น้องครับเขาซื้อง้อกันมือนี้ ตัวนี้ตัวนี้ขายอะไรไปไอ้ถามก่อนนี่ แม่ลูกตัวนี้ ฮะ โอ้ยงัวราคาสามหมื่นขายเรียบร้อยครับไทยเบิ่งเด้อนี่เด้อ พอเอาอยู่ดอกงัวมันงามแหม พูดนะ เพิ่นขายแล้วตัวนี้ครับพี่น้อง แม่ลูกลูกแม่สามหมื่น ขันงามแท้เขาก็ซื้อได้เขาบ่ต่อเลยเขาเขาไปเลี้ยง พี่เห็นนมแม่อยู่นี่ ตัวนี้หมื่นสามพันห้าร้อยโทรมาพี่น้องครับตะการตัวนั้นก็หมื่นหมื่นสี่ตัวนั้นขายไปเรียบร้อยสีเขาน่ะ เอา
หาจังได ไปจังไหน มันหลงทาง
เหี้ยไล่ไหนตัวนี้ ไล่ไปไหนตัวนี้
แล้วมันก็ยืนถามเงินอยู่ได้น่ะ
ฮะ ห้าร้อย
เงินห้าร้อยครับ
เอาห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยหมื่นห้าร้อยครับผม
ลงทาง
แม่นางหน่อยเจ็ดเดือนกว่าเนาะงัวนี่เจ็ดเจ็ดเดือนกว่าเขาหน่อยออกมาหนึ่งเป็นงัวไทยไทยหน่อยๆเล็กตัวไรมานี่เล็กตัวตัวนี้
นี่ครับหมื่นสองพันห้า
ตัวนี้หมื่นห้าร้อยตัวนี้หมื่นสองพันห้า
แม่นี่ก็หมื่นห้าร้อย
นี่ก็หมื่นห้าร้อย
ตัวนี้แปดพันห้า
เอาทวนเอาพี่น้องงัวไม่มีมันมีหลาย
ตัวเปล่า
โอ้มายังไงกันตลอดเลยวะเยอะไหมวันนี้พง แพะ ฮะ
บ่ได้เอาเลย
บ่ได้ซื้อเลยบ่ มันแพงขึ้นไหม
แพงขึ้นตัวหนึงประมาณสามพันสี่พัน
ฮะ
มันแพงขึ้นตัวหนึงประมาณสามพันสี่พัน เขมรมาเยอะยอม
หมุน เนี่ยมันมาจากไหน
ไม่รู้
มันเข้าทางด่านสแตติงหรือหรือมันเวลามันออกไม่ได้มันเข้าทางไหนถามก่อน
ยังบ่ฮู้กัน ไม่แต่เวียดเขมรมัน
โอ้เบียดเขมรเขาเอาเนาะ โอ้นึกว่า
ตรวจไปมันเอาตัวสุใหญ่หมดนะ
เอาตัวใหญ่มาเลยบ่
เออ
แพงขึ้นเท่าไหร่แพงขึ้นเยอะไหม
เยอะ
ตัวตัวใหญ่ใช่ไหม
ครับ
โอ้เอาฟังอะพี่น้องว่าเดี๋ยวมาโน่เด้ แพงขึ้นตัวละสองพันสามพันเลยเนาะ
แม่น
มันเข้ามาแต่มันจะออกออกทางไหนวะ
อืมยังไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้เด้อพี่น้องเออฟังฟัง เอาไม่เป็นไรพงไปโชคดีโชคดีเดี๋ยวเจอกันใหม่เรา โอ้นี่ข้อมูลใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ข้อมูลใหม่แล้วเอ้าทวนทวนทวนเท่าไหร่ตัวนี้
แปดพันห้าครับ
แปดพันห้า
ครับผม หมื่นห้าร้อยครับ
หมื่นห้าร้อย
หมื่นสองพันห้าครับ
หมื่นสองพันห้า
หมื่นห้าร้อยครับ
หมื่นห้าร้อยไปทวนเทียบพี่น้องเวียนหัวหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้อง
ครับผม
เอาไซเบอร์ไหมผมมาที่นี่
ศูนย์แปดหนึ่งครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
สามเก้าสามแปด
สามเก้าสามแปด
สี่แปดศูนย์ครับ
สี่แปดศูนย์
ครับหอยแตกสีมังไม้ครับ
จากสีเมืองใหม่เด้อหอยแตกครับผม เห็นพ่อใหญ่ Channel มาว่าวันนี้
โมเห็นครับ
เอ้าสุธิวัฒน์กำลังโผล่มาเว้ยนั่นสุธิวัฒน์กำลังโผล่ นั่นยางโพโลโพลีอยู่นั่นเดี๋ยวไปทักน้องมันนะ เอ้าคันว่าคอมเมนต์เขาบ่ได้มัน